ความผูกพันอย่างมั่นคง
คุณความดีประจักษ์เป็นหลักฐาน ตรากตรำงานอย่างซื่อสัตย์มิไหลหลง พัฒนาการศึกษาให้ยืนยง เกียรติดำรงก้องปรากฏ มิวางวาย
ค่ะในลำดับนี้นะคะก็ขออนุญาตเรียนเชิญท่านอภิชัยเสนาโยธีนะคะท่านประธานในพิธีได้จุดเทียน มงคลนะคะเพื่อท่านจะได้นำแสงสว่างของเทียนในวันนี้นะคะส่งต่อให้กับรุ่นพี่ผู้เกษียณของเรานะคะท่านดร.สมใจมณีวงศ์ค่ะ
เป็นเทียนชนวนต่อไปนะครับ
ค่ะท่านก็จะได้นำนะคะเทียน สักครู่นะคะขออนุญาตนะคะให้ท่านผอ.รอสักครู่นะคะค่ะลำดับนี้นะคะก็ต่อด้วยคุณป้าเทวันเง่าบุญมานะคะได้จุดเทียนต่อไปยังติดนะคะ ค่ะ ในระหว่างนี้นะคะขออนุญาตนะคะเรียนเชิญแขกผู้มีเกียรติที่เคารพทุกท่านนะคะได้ ยืนขึ้นนะคะและร่วมกันจุดเทียนนะคะเพื่อได้ร่วมในพิธีเทียนในครั้งนี้ด้วยนะคะ การจุดเทียนนะคะที่เรามีพิธีเทียนในครั้งนี้นะคะเรานะคะได้ร่วมกันสานต่อมายังรุ่นต่อรุ่น เพื่อที่จะนำแสงเทียนเหล่านี้นะคะได้ส่งต่อไปยังรุ่นน้องคุณครูรุ่นน้องรุ่นหลังนะคะเพื่อได้นำแสงเทียนเหล่านี้ไปเป็นแนวทางในการสร้างเสริมการศึกษาไทยองค์กรการศึกษาที่ยิ่งใหญ่นะพัฒนาคนพัฒนาชาติให้เจริญยิ่งขึ้นนะคะและนำไปสู่เส้นทางแห่งการเกษียณอายุราชการที่เป็นความภาคภูมิในวันนี้ด้วยนะคะ
และในโอกาสนี้นะครับขออนุญาตเรียนเชิญท่านศาสตรศิลป์ฝ่ายสูงครับท่านผู้อำนวยการโรงเรียนวัดจันทร์ประสิทธิ์และท่านผู้อำนวยการสุจิตราดวงจิตนะครับท่านผู้อำนวยการจากโรงเรียนบ้านไผ่ยิ่งยงนะครับ
ได้ รับแสงเทียนต่อจากรุ่นพี่ที่เกษียณอายุราชการในวันนี้นะคะเรียนเชิญท่านเลยค่ะ
ได้ รุ่นพี่ที่ ขออนุญาตเรียนเชิญเลยนะครับ